ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไหมไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะจ๊ะ วันนี้ <coughs> แม่หมอจะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า การที่เราต้องมาเจอกันกับเขาเนี่ย เป็นเพราะเหตุบังเอิญหรือเพราะอะไรคะนะ มาดูซิ การที่มาเจอเขาเนี่ยเป็นเพราะเหตุบังเอิญหรือเป็นเพราะอะไรกันนะ กับเขาคนนี้แหละ เขาคนนี้แหละที่เรานึกถึงเนี่ย อืม King of Pentacles King เหรียญนะ Tower นะ Tower เอ่อ Five of Cup ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ The High Priestess แล้วก็ The Fool การที่เราได้มาเจอกับคนคนนี้อะนะคะ มันเหมือนกับว่า เราอะ ได้สร้างบุญบารมีร่วมกันเนี่ยเนี่ยคิงเหรียญเนี่ยหมายถึงว่าสร้างบุญบารมีร่วมกัน เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ เด็ดดอกไม้ร่วมต้นร่วมกันมานะคะ เคยทำบุญบารมีร่วมกันนั่นเองนะ ไม่ได้เรื่องบังเอิญนะจ๊ะไม่ใช่ว่าเออเรื่องบังเอิญฉันก็มาเจอ คนนี้เฉยๆไม่ใช่นะคะไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ แล้ว Tower เนี่ยแม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องของความที่แบบว่า มาเจอกันแบบ ไม่ถูกที่ถูกเวลามากกว่านะ คือเคยทำบุญร่วมกันแหละนะ เคย เคยมีบุญบารมีร่วมกันแหละ แต่ทีนี้บังเอิญบังเอิญ มา เกิด มาเจอกันแบบ ผิดที่ผิดเวลานะ นะเคยทำบุญร่วมกันแล้วมาเจอกันผิดที่ผิดเวลา ก็เลยยังไม่ทำให้สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ยังต้องเก็บเป็นความลับของกันและกันอยู่ ก็คือยังไม่ถึงเวลาเปิดเผยนั่นเองนะ The Fool นะคะ The Fool หมายถึงว่า คือตอนนี้ ต่างคนต่างใช้ชีวิตอย่างอิสระไปก่อนก็คือ เอ่อ ไม่ได้มีสัญญาพันธะผูกพันอะไรกัน เพียงแต่ว่าเคยทำบุญร่วม ชาติกันมานะคะแล้วทีเนี้ยมาเจอกันผิดที่ผิดเวลานั่นเอง อืม ก็เลยยัง take action ในเรื่องของความที่ถูกต้องหรือ เปิดเผยสถานะยังไม่ได้ ยังต้องเก็บเป็นความลับอยู่นั่นเองนะคะอืมนะ แล้วก็ อ่า Ace of Pentacles นะ แปดเหรียญเนี่ยนะ คือ ปัจจุบันชาติเนี่ย คุณก็ยังทำบุญร่วมกันอยู่เลย อืมนะ ปัจจุบันชาตินะ Death นะ Death กับ Tower ตรงกันนะ หมายถึงเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ต้องมาเจอกัน แต่แต่ละชาติจะเจอกันแบบไหน อย่างนี้นี่เอง คือชาตินี้เกิดมาแบบ อุ๊ย ทำไมยัง take action ไม่ได้ ยังทำให้เป็นความรักความผูกพัน หรือทำให้เป็นแบบความที่แบบว่า เออเปิดเผยสถานะหรือมาอยู่คู่กันแต่งงานกินอยู่เป็นคู่ฉันสามีภรรมาภรรมา <laughs> ภรรยายังไม่ได้นั่นเองนะ แต่คุณตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดมาเจอกันอยู่ทุกๆชาตินะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ แล้วก็ Nine of Wands เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าเนี่ยแม่หมอมองว่าคือ สถานการณ์ต่างๆนะคะในในช่วงเวลาที่เราเจอกันเนี่ยมันหมายถึงว่า ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ ที่ จะต้องทำของใครของมันน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีหน้าที่ภาระหน้าที่ของเขาอะที่เขาจะต้องทำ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 อะไรหน้าที่ของเขาอะนะคะของเราก็จะเป็นหน้าที่ของเรา ทำทำของเราโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะ งานของเราก็คืองานของเราต่างหากงานของเขาก็งานของเขาต่างหากไม่ได้มีความ เกี่ยวข้องอะไรกันแต่ได้มาเจอกันเพราะ เคยสร้างบุญบารมีร่วมกัน Queen of Cup เคยรักกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เอ่อแล้วก็เคยเป็นคู่กันมาก่อนนั่นเองนะคะ Nine of Pentacles นะก็คือ Nine of Pentacles เก้าเหรียญเนี่ยตรงกับ The Fool นะคะหมายถึงชาตินี้ก็คือได้รักกันเท่านั้นเองอืมนะได้รักกันเท่านั้นเอง ก็คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานนู่นนี่นั่นอยู่อยู่ใครอยู่มันนะอ่าอยู่ใครอยู่มันไม่ไม่ไม่น่าได้ได้มาเจอกันด้วยซ้ำไปมาเจอกันได้ยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากนะคะสำหรับคู่คู่นี้นะคะ ผู้ที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ก็คือคนที่เรานึกถึงอยู่เนี่ย มันมันมันเจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่ง มันไม่ได้เป็นสิ่งบังเอิญนะมันเป็นสิ่งเหมือนกับว่าบุญบุญทำกรรมแต่งกันมาอย่างเงี้ยนะ ก็เลยได้มาเจอกันแต่นะ ยังไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไม่ไม่ไม่สมหวังอะนะเออว่างั้นเถอะว่าง่ายๆนะเป็นแค่คนในความลับของกันและกันเท่านั้น คือ ยังไม่ได้สมหวังถึงขนาดแบบว่า เอ่อทำให้ ถูกต้องทำให้ชัดเจนมาอยู่กินกันแบบ เอ่อเปิดเผยอะไรเงี้ยยังไม่ได้นั่นเองก็อาจจะเคยมีประเด็นมีปัญหากันมานะคะก็คนเรามันก็อย่างนี้แหละมีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีอะไรเงี้ยนะอ่ามาเจอกันก็ทำให้มีความสุขบ้างแล้วก็มีความทุกข์บ้างอย่างนั้นนั่นเองนะแต่ว่า คือตอบคำถามตาม topic นะคะการที่เราได้มาเจอกันกับคนเนี้ยก็คือเคยทำบุญร่วมกัน อ่าไม่ได้เป็นเรื่องของบังเอิญหรอกเนาะ ลองนึกดูสิคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราอ่ะมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆคนอ่ะทำไมไม่เป็นคนอื่นทำไมต้องเป็นเขาล่ะใช่ไหมเออก็ต้องทำบุญร่วมกันมาเราก็ทำงานของเราอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ไปทำงานของเขาที่ไหนก็ไม่รู้แล้วอยู่ๆก็มาเจอกันอย่างเงี้ยนะเออไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเป็นเรื่องของเอ่อบุญทำกรรมแต่งนะ คะเคยทำบุญร่วมกันมานะเคยทำกุศลทำบุญร่วมกันมาแต่ ยังไม่สุดๆไง เออก็เลยยังไม่ได้สมหวังกันเป็นแค่คนในความลับของกันและกันเป็นคนที่รักกันแต่มีอุปสรรคมากนั่นเองเดี๋ยวดูซิว่า รักกันโอ้โหรักกันมากแล้วแล้วทำไมต้องมีอุปสรรคอุปสรรคคืออะไรทำไมถึง ต้องเปิดเผยไม่ได้เนี่ยดูซินะ มาดูซิ อุ้ย The Moon นะ The Moon Six of Pentacles หกเหรียญ Five of Pentacles ห้าเหรียญ Page of Wands เด็กไม้และ เอ่อ เก้าดาบ เอ่อ six เอ้ย Nine of Swords ก็คือ The Moon ขึ้นมานี่หมายถึงว่านะมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าพูดแรงๆหน่อยก็เป็นคู่กรรมกันอะ <laughs> กงกรรมกงเกวียนนะนะเป็นคู่กรรมนะคือเคยมีบุญร่วมสร้างบารมีกันก็จริง แต่ก็เป็นกรรมของแต่ละฝ่ายไงกรรมของของแต่ละคนก็คือกรรมทั้งของเราและกรรมทั้งของเขานะคะที่ได้มาเจอเรานะก็เลยกลายเป็นแบบ ไม่สมหวังก็คือทำก็มีกรรมด้วยนะเป็นคู่กรรมเป็นคู่กันนะแต่เป็นคู่กรรม เคยสร้างบุญบารมีร่วมกันนะแต่ก็มีอะไรที่แบบ เป็นประเด็นเป็นปัญหากันมานะที่ทำให้เรายังไม่สมหวังในเรื่องของความรักแม่หมอมองว่า นะเมื่อชาติที่แล้วก็อาจจะแบบ นะผิดหวังอกหักรักคุดหรือว่าใครทำใครให้ผิดหวังอกหักรักคุดชาติที่แล้วเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังอกหักรักคุดและชาตินี้คุณก็มาทำให้เขาผิดหวังอกหักรักคุดเป็นหนี้กันเป็นหนี้กรรมกันมานะหรือไม่งั้นชาตินี้เราเป็นผู้ที่ผิดหวังอกหักรักคุดก็คือชาติชาติที่แล้วเราทำกรรมกับเขาไว้ชาตินี้เราก็เลยผิดหวังนะแล้วทีนี้เกิดมากี่ภพกี่ชาติก็มากันอยู่ในทรงนี้ทรงใช้หนี้กรรมกัน นะเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสร้างบารมีกันมาก็เลยมาเจอกันก็ทำให้กันผิดหวังกันมา เรื่อยไปเนี่ยอ่าทำให้ทำให้กันผิดหวังเรื่อยไปเนาะก็ยังเป็นคู่กรรมกันอยู่และไม่สามารถทำอะไรได้นะเก้าดาบเนี่ยคือไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่ามันยังมี ความที่แบบผูกผูกผูกพันอะอืมมีมีอะไรที่ยังผูกกันอยู่นะ อืมก็ยังทำอะไรไม่ได้นะถ้าเกิดว่า อ่ามาดูซิว่าถ้าเกิดว่า เราไม่อยากคิดถึงคนคนนี้แล้วมันทรมานมันเหมือนกับเป็นหนี้กรรมกันจริงๆอะนะเป็นหนี้กรรมกันอะนะเหมือนเป็นหนี้กรรมกันเนี่ยไม่อยากผูกกรรมกับเขาแล้วอะเราจะทำอย่างไรนะมาดูซิ Queen of uh, Wands นะแล้วก็ Page of Wands คือมันก็ทำใจยากอยู่นะแล้วก็ Five of Swords ห้าดาบ ทำใจยากอยู่อุ้ยทำอะไรไม่ได้ Ten of Wands สิบไม้เท้า นะแล้วก็ Seven of Swords เจ็ดดาบ The Hierophant แม่หมอมองว่า คือ ยากอะ คู่นี้ยากที่จะตัดใจจากกันนะตัดใจจากกันไม่ได้ เพราะว่า มันคล้ายๆกับว่า เวลา เราอยากจะตัดใจจากเขาแหละ มันก็มีสิ่งที่แบบ สิ่งคุณงามความดีหรือสิ่งอะไร <coughs> มีเหตุอะมีเหตุให้ได้เจอกันเดงโรเบน ต้องมีเหตุที่ต้องได้เจอกันนะอืมพอเราจะตัดใจปุ๊บเอ๊ะ ต้องได้เจอกันอีกแหละ ประมาณนี้ก็เลยเราก็เลยมาดูซิ topic เนี้ยว่า <coughs> ขอโทษค่ะ ทำไม เพราะอะไรเราต้องมาเจอกับคนคนนี้นั่นเอง แม่หมอมองว่ากรรมดีก็เคยสร้าง กรรมไม่ดีก็เคยสร้างกันมานั่นเองนะ แล้วก็มีความผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว หลายชาตินะคะ <laughs> แต่ว่าเป็นคู่กรรมกันนะคุณ เป็นคู่ทุกข์นะ อืม ไม่ได้เป็น เอ่อ คู่ที่สุขสมหวังนั่นเองนะ ก็ ทำอะไรไม่ได้นะ แม่หมอก็พยายามหาทางแก้ไขให้แล้วนะคะว่า เราจะแก้ไขอย่างไรที่จะลืมคนนี้ได้ อย่างมันทำไม่ได้ อืม เพราะว่า แม่หมอมองว่าเป็นคล้ายๆว่าพรหมลิขิตเนาะ เออ ขีดไว้แล้วว่า คู่นี้คู่นี้จะต้องเจอวิบากกรรม อย่างนี้อย่างนี้นั่นเองนะคะ มาดูซิว่า ในเมื่อตัดกันไม่ขาดแล้วเนี่ย ในใจเขา คิดอย่างไรกับเรานะ อุ้ย หลับตา เงินมีไหม คานที มาเลข นะ บุษบา เขาคิดอย่างไรกับเรานะเหรอ เขาก็ตัดเราไม่ขาดไง อืม เพราะว่าคุณเนี่ยเป็น เป็นเงิน เงินมีไหมหมายถึงว่าคุณเป็นความรู้สึกที่ดีๆ เป็นคนที่เขารักอย่างมั่นคงอะนะ เขารักคุณคานทีหลับตาเขาก็เห็นแต่หน้าคุณ เขาอยากมาหาแต่คุณอะถึงแม้ว่าคุณจะ ถูกกับเขาหรือไม่ถูกกับเขา ช่วงนี้นะ อาจจะไม่ถูกกันเท่าไหร่ หรือว่าไม่ ไม่ได้คุยกันเงียบใส่กันอะไรเงี้ยนะ คุณต่างคนต่างอีโก้ใส่กันอย่างเงี้ยนะ เขาก็ยังอยากที่จะเจอคุณนั่นเองนะ ทีนี้มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกด้วยไพ่อลิสน้อยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกคะ เขารักคุณนั่นแหละ แล้วก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้หลับตาเขาก็เห็นแต่หน้าคุณนะคะ มาดูซิว่าอลิสน้อยจะมาบอกว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกนะ You can go back to yesterday. อืม เขา เขาเศร้านะ กับเรื่องที่ผ่านมา เรื่องที่ผ่านมาที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะมีปัญหากันเขาเศร้า Mortality เขา น้ำตาเขาเนี่ยเห็นไหมเออ ล้นออกมาจาก น้ำตาคอเบ้าว่างั้นเถอะเขารู้สึกเสียใจ ที่ ในอดีตเคยมีปัญหากันกับคุณมีอะไร การมีประเด็นมีอะไรกันอะนะ แล้วมันเหมือนแบบ เขาเนี่ย ทำให้ มันเกิดขึ้นไม่ได้ในเรื่องเรื่องของความรักคือเขา take action หรือจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยรักกันเนี่ยเขาทำไม่ได้นะอืมทำให้ชัดเจนเนี่ยเขาทำไม่ได้ Just a question แต่ว่าเขาก็มีความฝันมีความหวังที่อยากจะได้รักกับคุณนะคะ Such a coach นะคะเขาอยากที่จะ take action กับคุณนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่านะ belong to your own dream มันเหมือนกับว่าเขา ยัง <coughs> ได้แค่คิดอะ ตอนเนี้ยเขายังได้แค่คิดว่า สักวันหนึ่งเขาจะได้สมหวังกับคุณ เขาจะได้รักกับคุณอย่างเปิดเผย แต่ตอนนี้นะคะ พลังงาน energy ตอนนี้เขาเหมือนแบบ ทุกข์ใจมากๆเลยที่ไม่สามารถเอ่อทำให้ชัดเจนได้นะ ตอนนี้เขาก็อยากมีฝันที่จะได้รักกับกันกับคุณนั่นเองนะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะมาดูซิว่า ไพ่ Oracle นะ จะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้อะมาดูซิ ไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้จ๊ะ Person Power เขารักคุณมากนะ Aggressive in the world เขาพยายามที่จะแสดงออกหรือพยายามที่จะ ทำให้มันดีอะแต่ว่า <laughs> มันก็เหมือนกับว่ามันมันพังอะนะ <laughs> Optimism นะคะ เขา พยายาม สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆ พยายามที่จะมองใน คิดในแง่ดี แง่บวกเข้าไว้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้นะคะ The Swing เขาเป็นคนที่ คล้ายๆกับว่า ไม่หมองมองว่าเขาเขาเขาเป็นคนที่รักใครรักจริง และคุณเนี่ยก็เป็นคนที่เขารัก นะเขาก็ไม่รู้หรอกเขาเขาก็งานของเขาหรือชีวิตของเขาก็เจอคนมากมายนะ เขาก็ไม่รู้หรอกทำไมเขาต้องมารักคุณอะไรประมาณนี้นะ อืม ว้าว glass glass gratitude ก็คือคุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคน ใสบริสุทธิ์นะ ใสซื่อบริสุทธิ์ คุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่สมควรจะได้รับความรักที่ดี แต่อาจจะมี ประเด็นมีปัญหากันไป เท่านั้นเองนะ เขารักคุณจริงๆนะ แต่เขาก็เสียใจนะที่ยังทำให้มันแบบเดินทางไปในทิศทางที่ดียังไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเรานะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเราจ๊ะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเรา จงมีความสุข นะ จงมีความสุข และก็มี ความคิดที่เป็นเชิงบวก อืม เหมือนกับเขาเนี่ยเขาพยายามคิดในแง่ดีนะไพ่นางฟ้าก็อยากจะบอกให้เราอะคิดในแง่ดีแง่บวกเขาไว้ คือยังไงเขาก็รักเราให้เชื่อมั่นได้เลยนะเขารักเราแน่นอนแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะเองนะ ก็ให้ ให้ให้ปลดปล่อยพลังงานลบออกไป อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดลบ อย่าไปคิดในทางที่มันไม่ดีใส่ตัว อย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีมาคิดใส่ตัวนั่นเองนะ นางฟ้าจะดูแลคุณนะคะ นางฟ้าจะดูแลคุณนะ แบบว่า ประดุจดังเหมือนคุณเป็นลูกของท่านนะ เขาจะดูแลคุณแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ก็จะคอยปกปักรักษาคุณให้คุณได้รับความรักและความอบอุ่นที่ดีนะคะ มีความทรงจำที่ดีๆ เกี่ยวกับความรักนะ คุณจะได้รับ ทางออกที่ดีนะ เกี่ยวกับความรักก็คืออาจจะมีการแบบเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็มีจุดมุ่งหมายว่าคุณจะรอเขา คุณจะรอเขาหรือว่าคุณจะ move on อะไรเงี้ย ขอให้คุณเชื่อมั่นตั้งเป้าหมายเอาเองได้เลยนะคะ นางฟ้าบอกอย่างนี้นะ ทีนี้มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรเราด้วยไพ่โชคชะตานะ ตัวเขาเองนะจ๊ะ เขาอยากบอกอะไรเราด้วยไพ่โชคชะตาฟ้าลิขิตนะจ๊ะ ตอนนี้นะ อึดอัดใจอย่างแรง กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี ฉันนะหยุดอยู่กับที่นะหยุดอยู่กับเธอ ฉันรักเธอ ความรู้สึกที่ดีเสมอ หัวใจฉันนะเป็นของเธอนะ ฉันรักเธอมากมาย ว้าวนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ อ่า มาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราอีกด้วย Talk about me นะ เขาอยากจะบอกอะไรเราอีก I love you with all my heart ฉันรักคุณหมดหัวใจ แล้วก็รักมากมายด้วยนะ เขาอยากจะบอกกับคุณนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดหวานไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะ ในใจฉันโหยหาแต่เพียงเธอ ว้าวนะคะ รอยยิ้มของคุณทำให้ฉันหวั่นไหว เออนะ ฉันนะพบความงดงามของคุณได้จากรอยยิ้มของคุณ เขาชอบรอยยิ้มของคุณนะ อืม ถึงรักไม่ได้ แต่ฉันก็รัก ว้าว มันมีประเด็นที่แบบว่ารักไม่ได้เนาะ ก็คืออย่างที่ดูมาข้างต้นที่แม่หมอทำนายมาข้างต้นว่ายังไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยังไม่สามารถที่จะรักกันแบบเปิดเผยได้อะแต่เขาก็รัก ว้าวนะคะ เขารักคุณ ไปต่อกับฉันได้ไหม ในฐานะอะไรก็ได้นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ ก็จบไปนะกับคลิป random ของแม่หมอแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา